สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เกอร์ก็จะมาเก็บโมเมนต์ความประทับใจในปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ว่าวอลเลย์บอลสาวไทยของเราเนี่ยได้สร้างความประทับใจให้กับคนไทยอย่างไรบ้าง และมีแมตช์ไหนมีทัวร์นาเมนต์ไหนครับที่สาวๆของพวกเราเนี่ยได้สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดใหญ่หรือชุด ยู สิบเก้า นะครับวันนี้เรามารวมภาพความประทับใจนะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับไปเริ่มที่น้องๆ ยู สิบเก้า กันเลยครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าน้องๆ ยู สิบเก้า เนี่ยสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆชาวไทยอย่างมากเลยนะครับในรายการชิงแชมป์โลกที่จบอันดับที่หกนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าผลงานของน้องๆเนี่ยดีมากๆเลยนะครับอ่ะเราไปดูกันที่รอบแรกครับน้องๆชนะเปรูไป สามศูนย์ แพ้บัลแกเรีย สามศูนย์ แพ้บราซิล สามศูนย์ แพ้อิตาลี สามศูนย์ และชนะแคนาดา สามหนึ่ง เลยทำให้น้องๆครับสามารถทะลุเข้ารอบสองไปได้นะครับซึ่งผลงานในรอบแรกเนี่ยถ้าเราไปดูกันจริงๆแล้วเราก็แพ้ทีมที่ควรจะแพ้แล้วก็ชนะทีมที่ควรจะชนะนะครับถือว่าผลงานยอดเยี่ยมมากๆเนาะทีนี้ครับเราทะลุเข้าไปในรอบสองครับอันนี้หนักนิดนึงครับทีมชาติไทยต้องไปเจอกับทีมชาติจีนครับซึ่งแน่นอนผลงานของจีนเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับในรอบแรกพวกเขาชนะมาได้ทั้งหมดเลยซึ่งตามเนื้อผ้านะครับใครๆก็มองว่าทีมชาติไทยเนี่ยน่าจะไม่ผ่านสาวจีนอย่างแน่นอนนะครับเพราะอย่างที่เราทราบกันนะครับจีนไม่ว่าจะชุดไหนชุดเล็กชุดใหญ่นะครับเด็กๆล้วนมีประสิทธิภาพเด็กๆล้วนมีความสามารถกันทั้งหมดแต่ไม่คณามือ ยู สิบเก้า ของทีมชาติไทยครับพวกเราสามารถพลิกชนะจีนไปได้สามต่อสองนะซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเกมเกมนี้พีคทุกคนจริงๆครับโอ้โหน้องเฟิร์นนี่ของจริงเลยนะตบกระจายนะครับแล้วมือเซตอย่างกนกพรหรือน้องเนยบุเนี่ยก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมถือว่าในแมตช์นี้ที่เราชนะจีนเนี่ยเป็นแมตช์ที่ทีมชาติไทย ยู สิบเก้า แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวแล้วก็ทำให้ทั่วโลกนะครับหันมามอง ยู สิบเก้า เพราะว่าต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ฮือฮามากๆสื่อในเอเชียก็จับตามอง ยู สิบเก้า ของเราครับรวมถึงกระแส ยู สิบเก้า ในประเทศไทยเนี่ยต้องบอกว่าเปี้ยงมาเลยนะครับหลังจากที่เราชนะจีนไปได้นะครับทีนี้ครับในรอบถัดไปครับเราไปเจอคู่แข่งที่ก็หนักเหมือนกันนะครับนั่นก็คือญี่ปุ่นถ้าพวกเราจำกันได้นะครับย้อนความไปสักนิดนึงก็คือทีมชาติไทยของเราเนี่ยต้องเดินทางข้ามประเทศนะครับแต่ญี่ปุ่นเนี่ยพวกเขาไม่ต้องเดินทางข้ามประเทศนะครับเขาอยู่กับที่แต่ว่าไทยเนี่ยต้องเดินทางไปหาญี่ปุ่นแล้วมีเวลาพักเหมือนจะแค่วันเดียวเท่านั้นนะทำให้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยเสียเปรียบมากๆนะครับในเรื่องของการเดินทางและเมื่อเกมเริ่มขึ้นครับทีมชาติไทยก็ต่อสู้ได้เป็นอย่างดีนะครับถึงแม้จะแพ้ญี่ปุ่นไปสามต่อสองแต่ถ้าเจาะลึกในรายละเอียดเกมจริงๆเนี่ยทีมชาติไทยทำได้ดีมากๆนะครับญี่ปุ่นมีความเหนียวเราก็มีญี่ปุ่นมีการตีบอลที่ดีเราก็มีเหมือนกันนะครับต้องบอกว่าแมตช์นี้ถึงแม้จะแพ้แต่ก็สามารถชนะใจคนไทยได้นะครับยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ยู สิบเก้า ในแมตช์วันนั้นเนาะทีนี้ครับ ยู สิบเก้า ของเราก็หล่นลงมาในการชิงอันดับครับเราไปชิงกับบัลแกเรียนะครับในวันนั้นเนาะในการชิงอันดับทีมชาติไทยก็สามารถเอาชนะบัลแกเรียไปได้นะครับสามต่อหนึ่งซึ่งเป็นคู่แข่งที่เราเนี่ยแพ้พวกเขามานะครับในรอบแรกแต่ว่าครั้งนี้ทีมชาติไทยล้างตาได้ครับแต่ไม่ทีมชาติไทยเนี่ยทะลุเข้าไปชิงอันดับที่ห้ากับโครเอเชียซึ่งเป็นเจ้าภาพนะครับแล้วเราก็ต้องยอมรับกันจริงๆว่าโอ้โหโครเอเชียมาบล็อกแน่นมาตัวสูงใหญ่เหลือเกินนะครับสุดท้าย ยู สิบเก้า ของเรา ก็ได้พ่ายแพ้กับโครเอเชียไป สามต่อศูนย์ จบอันดับที่ หก ของทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์โลก ยู สิบเก้า ครับ ซึ่งต้องบอกได้เลยว่ามีการแจ้งเกิดของนักกีฬาหลายคนมากๆนะครับ คนแรกเลยครับที่ผลงานดีมากๆ อันนี้ไม่ต้องสงสัยดังอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือน้องเฟิร์นวริศรานั่นเอง บอกได้เลยว่าโอ้โหทำผลงานได้ดีจริงๆ แล้วก็ระเบิดฟอร์มนะ แล้วก็จบเป็น best scorer อันดับที่ สอง ของทัวร์นาเมนต์ด้วยครับสำหรับน้องเฟิร์นวริศรานะครับยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ส่วนคนอื่นๆครับโอ๊กมองว่าก็ผลงานยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือเซตอย่างกนกพร ซึ่งทำได้ดีมากๆหลายคนเนี่ยบอกว่าเซตเนียนเซตนิ่งมากๆ และในอนาคตครับมีโอกาสมากๆที่น้องอาจจะขึ้นมาติดชุดใหญ่หรือชุดใหญ่เรียกน้องไปซ้อมนะครับ แล้วคนอื่นๆครับก็มีอย่างน้องบีมกาญจนานะครับ แล้วก็มีธัญพรและอีกหลายๆคนครับที่ผลงานยอดเยี่ยมในครั้งนี้นะครับโอ๊กเชื่อว่าอนาคตของ ยู สิบเก้า ชุดนี้รุ่งอย่างแน่นอนเพื่อนๆ เดี๋ยวเราต้องรอดูกันว่าในอนาคตน้องๆ ยู สิบเก้า จะเป็นอย่างไรนะครับ แต่บอกได้เลยว่าอันเนี้ยเป็นโมเมนต์ที่สร้างความประทับใจให้กับคนไทยมีความสุขมากๆจริงๆครับกับผลงานของ ยู สิบเก้า นะครับ ทีนี้ครับเราไปดูผลงานของวอลเลย์บอลชุดใหญ่กันบ้างครับ ทีมหญิงของเรานะครับ ซึ่งแน่นอนครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าทีมหญิงของเราเนี่ยเวลาการเตรียมตัวในครั้งนี้เนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับ ไปเริ่มกันที่ทัวร์นาเมนต์แรกนั่นก็คือทัวร์นาเมนต์ซีเกมต้องเท้าความแบบนี้ครับว่าทัวร์นาเมนต์ซีเกมเนี่ยเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เราค่อนข้างที่จะฉุกละหุกพอสมควรนะ เพราะอย่างที่เราทราบกันครับบุ๋มบิ๋มกับเพียวๆเนี่ยติดภารกิจรับใช้สโมสรซาลิเย่อยู่นะครับมีโอกาสบินมาร่วมทีมซีเกมเนี่ยเวลาซ้อมรู้สึกว่าจะแค่ สองสาม วันหรือประมาณเนี้ยแถวๆเนี้ยเพราะฉะนั้นครับทีมชาติไทยดูจะไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับการรวมตัวเนี่ยถือว่าน้อย รวมถึงกัปตันผู้พรพันธ์เกิดป่าครับได้รับอาการบาดเจ็บอยู่ด้วยในตอนนั้นครับทำให้ทีมชาติไทยของเรานะครับต้องใช้บริการเอสิริมากับทางด้านของโสริยาพรหมนาและแน่นอนครับพวกเขาก็ไม่ทำให้ทีมชาติไทยผิดหวังครับถึงแม้ว่าจะรวมทีมกันน้อย แต่ด้วยประสบการณ์ที่มากกว่าด้วยฝีไม้ลายมือที่ดีกว่านะครับสุดท้ายก็คว้าแชมป์มาได้ โดยรอบชิงครับสามารถเอาชนะเวียดนามไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตนะครับนั่นก็สร้างบรรทัดฐานและความมั่นใจเลยว่าทีมชาติไทยเนี่ยถึงแม้ว่าจะรวมทีมกันน้อย แต่พวกเราก็ยังสามารถเอาชนะทีมจากอาเซียนไปได้อย่างไม่ยากลำบากนัก อาจจะมีเกมที่ยากลำบากเล็กๆน้อยๆในเกมนัดชิง แต่โดยรวมแล้วทีมชาติไทยก็ยังเหนือกว่าเวียดนามพอสมควรครับนี่คือความประทับใจแรกนะครับของทีมชาติไทยชุดใหญ่เนาะความประทับใจที่สองครับต่อกันมาด้วยทัวร์นาเมนต์ วี เอ็น แอล นะครับวอลเลย์บอลเนชั่นลีกซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าโดยรวมเนี่ยผลงานในครั้งนี้ทีมชาติไทยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ด้วยการรวมทีมที่น้อยแล้วก็นักกีฬาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอาการล้าจากเกมลีกนะครับแต่เราก็ยังสร้างความฮือฮาได้ครับโดยการชนะแคนาดาไป สามต่อศูนย์ เซตเลยนะ สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบหก และ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า นะครับซึ่งวันนั้นนะครับวิภาวีสีทองนะครับน้องมดของเราก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้แคนาดาเนี่ยไปไม่เป็นเลยครับสุดท้ายทีมชาติไทยของเราก็สามารถเอาชนะแคนาดามาได้นะครับจริงๆก็มีอยู่หลายแมตช์นะที่ทีมชาติไทยก็เกือบเอาชนะทีมดังๆทีมใหญ่ๆได้เหมือนกันนะครับอย่างเกมอิตาลีแบบนี้นะครับ เราก็แพ้ไป สามต่อสอง เกมเจอกับเซอร์เบียครับเราก็แพ้ไป สามต่อสอง เช่นเดียวกันครับซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆเลยครับในทัวร์นาเมนต์ที่เราเจอกับทีมใหญ่ๆแล้วแหมมันนิดเดียวที่เราจะเอาชนะได้นะครับก็ไม่เป็นไรให้กำลังใจกันต่อไปนะครับซึ่งโอ๊คก็เข้าใจได้นะทัวร์นาเมนต์ วี เอ็น แอล เนี่ยเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ค่อนข้างจะหนักพอสมควรกับทีมชาติไทยเพราะว่าสนามแรกเล่นที่ตุรกีสนามต่อไปครับบินกลับไปเล่นนู่นนะครับบราซิลครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่หนักหน่วงมากๆเลยนะครับแล้วสนามสุดท้ายก็บินกลับมาเล่นที่ไทยครับเรียกว่าข้ามทวีปกันเลยทีเดียวนะทัวร์นาเมนต์ วี เอ็น แอล ถือว่าหนักพอสมควรสำหรับทีมชาติไทยนะครับในปีนี้เนาะและต่อไปครับเป็นทัวร์นาเมนต์ ซี วี League นะครับก็สองสนามนะทีมชาติไทยของเราก็สามารถคว้าแชมป์ได้ทั้งสองสนามเลยนะครับสิ่งที่เห็นในเกม ซี วี League นะครับนั่นก็คือโค้ชด่วนครับสลับตัวผู้เล่นกันเลยนะครับชุด A ชุด B สลับกันลงเล่นและน้องๆครับก็ได้รับโอกาสลงเล่นนะครับคนที่ไม่ได้ลงอย่างเช่นใบเตยและยูฟ่าก็มีโอกาสลงเล่นนะครับในเกม ซี วี League และแน่นอนครับยูฟ่าเนี่ยแจ้งเกิดในตำแหน่งมือเซตอย่างเต็มตัวเลยนะที่ลงไปช่วยกัปตันผู้เซตซึ่งก็ต้องบอกว่าน้องพัฒนาผลงานพัฒนาฝีมือในการเป็นมือเซตได้ดีเลยทีเดียวนะครับโอ๊คมองว่าขัดเกลาอีกหน่อยเคาะซ้ายเคาะขวาอีกหน่อยยูฟ่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งแคนดิเดตที่จะมาแย่งชิงตำแหน่งมือเซตอย่างแน่นอนนะครับโอ๊คเชื่อว่าแบบนี้สนุกครับกัปตันผู้เนี่ยยืนหนึ่งอยู่แล้วนะครับนุกนิกหายเจ็บกลับมายูฟ่าก็ขึ้นมาด้วยนะครับรวมถึงน้องเนย ยู สิบเก้า ก็มีโอกาสเหมือนกันไงที่จะขึ้นมาสอดแทรกหรือมาเรียนรู้กับรุ่นพี่นะครับเพราะฉะนั้นโอ๊คมองว่ายังไงมือเซตของเราก็ยังคงมีหลายตัวเลือกและโอ๊คเชื่อว่ามือเซตของเรายังไงก็มีมาตรฐานอยู่ดีครับเพราะฉะนั้นเรื่องมือเซตโอ๊คมองว่าก็หายห่วงได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับทีนี้ครับไปต่อด้วยโปรแกรมวอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชียครับที่ทีมชาติไทยของเราเนี่ยเป็นเจ้าบ้านนะครับแน่นอนครับต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่กดดันนักกีฬามากๆนะเพราะว่าในรายการชิงแชมป์เอเชียเนี่ยทีมชาติไทยเนี่ยก็ไม่ได้แชมป์มาร่วมสิบปีแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วตอนที่ได้แชมป์เนี่ยก็เป็นรุ่นเจ็ดเซียนเอาง่ายๆคือตอนผลิใบผัดใบมารุ่นเนี้ยพวกเขาเนี่ยก็ยังไม่เคยได้แชมป์เลยก็อาจจะมีบางคนที่เคยได้แชมป์กับรุ่นพี่มาแล้วแต่ก็อย่างที่เพียวให้สัมภาษณ์นะครับว่าตอนนั้นเนี่ยอาจจะไปเป็นตัวเสริมให้กับรุ่นพี่แต่พอมาในทัวร์นาเมนต์นี้จริงๆเนี่ยพวกเขาขึ้นมาเป็นตัวหลักให้กับทีมชาติไทยจริงๆครับซึ่งก็แน่นอนครับในทัวร์นาเมนต์เอเชียนะครับทีมชาติไทยของเราในรอบแรกเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะสามารถเอาชนะทีมอื่นๆไปได้แบบสบายๆครับชนะออสเตรเลียไป สามศูนย์ ชนะมองโกเลีย สามศูนย์ ถัดมารอบที่สองครับทีมชาติไทยของเราก็สามารถเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้ สามศูนย์ แล้วก็สามารถเอาชนะเวียดนามไปได้ สามหนึ่ง นะครับส่งผลให้ทีมชาติไทยเนี่ยเข้ารอบรองชนะเลิศคู่กับเวียดนามไปเลยนะครั้งนี้ซึ่งในรอบรองชนะเลิศครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็ไขว้เจอกับญี่ปุ่นนะครับส่วนเวียดนามเนี่ยไขว้เจอกับจีนในเกมรอบรองนะครับต้องบอกว่าไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นอะไรที่สูสีกันมากถึงแม้ว่าญี่ปุ่นจะมาชุด B นะครับแต่ว่าญี่ปุ่นชุด B ชุด A เนี่ยพูดกันตรงๆนะเพื่อนมาตรฐานเนี่ยห่างกันนิดเดียวจริงๆครับเกมนี้ทีมชาติไทยเจอกับญี่ปุ่นเป็นเกมที่กดดันมากๆนะครับทีมชาติไทยสามารถชนะไปในเซตแรกเซตที่สองครับญี่ปุ่นสามารถเอาชนะไปได้เซตที่สามญี่ปุ่นก็สามารถเอาชนะไปได้อีกนะครับแต่ทีมชาติไทยของเรามาแก้ตัวได้ในเซตที่สี่นะครับและสุดท้ายเราสามารถปิดเกมได้ในเซตที่ห้านะครับเข้าไปชิงกับจีนอย่างโอ้โหดุเดือดเลือดพล่านจริงๆนะครับเพราะว่ากว่าจะชนะญี่ปุ่นได้เนี่ยโอ้โห เหนียวโคตรๆเหนียวจริงๆครับแต่สุดท้ายทีมชาติไทยของเราก็ทำสำเร็จนะครับเข้าไปชิงกับทีมชาติจีนได้ในนัดชิงชนะเลิศนะครับแน่นอนครับเราไปชิงกับจีนในนัดชิงชนะเลิศเนี่ยเป็นเกมที่ยากลำบากอยู่แล้วนะครับแต่ทีมชาติไทยก็ยังสามารถเอาชนะทีมชาติจีนไปได้นะครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด เซตที่สองทีมชาติไทยมีโอกาสทิ้งจีนไปหลายแต้มนะครับเราได้ set point อยู่ตั้งนานแต่จีนเนี่ยแหละครับเขามีสมาธิแล้วก็มีความเขี้ยวถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะเป็นชุด B มาก็จริงแต่ว่าพวกเขาก็สามารถพลิกสถานการณ์เอาชนะไทยมาได้นะครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด เซตที่สามครับเราสามารถพลิกกลับมาชนะจีนได้อีกครั้งนะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า แต่จีนก็ไม่ยอมแพ้ครับพลิกกลับมาชนะเรานะครับในเซตที่สี่ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า และสุดท้ายครับเซตที่ห้าครับดวลกันถึงดิวนะครับทีมชาติไทยเขี้ยวกว่านะครับสามารถเอาชนะจีนไปได้ สิบหกต่อสิบสี่ เพื่อนๆจำลูกสุดท้ายได้ไหมครับที่ทางด้านของวู้เหมิงเจียตีและติดเน็ตเลยครับโอ้โหช็อตนั้นฮือฮากันทั้งประเทศเลยครับโอ้โหทุกคนดีใจทุกคนลุกขึ้นเฮกันหมดโอ้โหนักกีฬาร้องไห้ครับโมเมนต์นั้นเป็นโมเมนต์ที่แอดโอ้โหพากอยู่บรรยายอยู่ด้วยนะครับร้องไห้เลยเพื่อน ร้องไห้เลยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่จริงๆอย่างที่บุ๋มบิ๋มบอกครับว่าแชมป์ก็คือแชมป์มันไม่ต้องสนใจหรอกว่าเขาจะส่งทีมไหนมาแต่ว่าแชมป์ก็คือแชมป์และอีกสิ่งหนึ่งครับที่มันยอดเยี่ยมนอกจากที่พวกเราได้แชมป์แล้วด้วยนะครับนั่นก็คือตาราง ranking ครับพวกเราเก็บคะแนนจากตรงนั้นมาได้เยอะมากนะครับเพราะว่า เอฟ ไอ วี บี เขาไม่สนนะครับว่าญี่ปุ่นคุณจะมาชุด B หรือคุณจะมาชุด A จีนไม่สนอยู่แล้วชุด A ชุด B เขาให้คะแนนเราแบบเต็มเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับเพราะฉะนั้นทีมชาติไทยของเราก็ถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมแล้วก็เก็บคะแนน เอฟ ไอ วี บี Ranking จากทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆครับแล้วก็จบไปนะครับเป็นทีมชาติไทยได้แชมป์นะครับรองลงมาเป็นจีนญี่ปุ่นที่สามและเวียดนามเป็นที่สี่นะครับนี่ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่โอ๊คมองว่าเป็นความประทับใจมากที่สุดสำหรับโอ๊คแล้วนะในการเชียร์วอลเลย์บอลในปีนี้นะครับทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆครับสำหรับสาวไทยในการคว้าแชมป์เอเชียได้ถือว่าเป็นแชมป์ที่ใหญ่มากๆแล้วพวกเขาก็พิสูจน์ได้แล้วครับว่ารุ่นพี่เคยทำไว้ได้พวกเขาก็ทำไว้ได้เช่นเดียวกันครับ ยอดเยี่ยมจริงๆครับยอดเยี่ยมจริงๆนะทีนี้ครับจบจากทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียครับเราก็ไปต่อกันด้วยทัวร์นาเมนต์คัดโอลิมปิกครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สาหัสสากรรจ์พอสมควรนะครับเพราะว่าถ้าเราเนี่ยจะไปเล่นโอลิมปิกอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องลุ้น ranking เนี่ยทีมชาติไทยนะครับต้องติดหนึ่งในสองซึ่งกลุ่มของทีมชาติไทยเนี่ยครับโอ้โหลำบากพอสมควรนั้นเพื่อนนะมีทั้งเยอรมันมีทั้งอเมริกาอิตาลีโปแลนด์สโลวีเนียเกาหลีใต้และโคลัมเบียครับซึ่งถ้ามองแบบทีมบนๆเนี่ยอเมริกาอิตาลีโปแลนด์เยอรมันเนี่ยแข็งมากๆเพื่อนๆแต่ละทีมทีมชาติไทยเนี่ยโอ้โหเอาชนะได้ยากมากๆนะ ซึ่งไปดูผลงานกันครับในเกมแรกเนี่ยเราอาจจะทำไม่ดีเท่าไหร่นะครับในการแพ้เยอรมันไปสามต่อศูนย์แต่ถ้าเจาะลึกในรายละเอียดจริงๆเนี่ยต้องยอมรับว่าเกมนั้นเยอรมันทำได้ดีทีมชาติไทยเราไม่ได้เล่นแย่นะเพื่อนนะวันนั้นเราเล่นอยู่ทรงๆโอเคอยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่าเยอรมันทำได้ดีมากๆเลยเอาชนะเราไปได้สามต่อศูนย์นะครับซึ่งในความคิดอกนะก็คิดว่าเออสงสัยแพ้เยอรมันทีมชาติไทยคงจะลำบากแล้วแหละนะครับแล้วแมตช์ถัดไปก็กลายเป็นว่าทีมชาติไทยเราแพ้อเมริกา สามศูนย์ อันนี้ตามทรงไม่มีปัญหา ถัดไปครับเราแพ้อิตาลี สามหนึ่ง แมตช์นี้เล่นดีขึ้นมาโอ๊กมองว่าทีมชาติไทยได้เซตอิตาลีเนี่ยไม่ขี้เหร่เลยนะครับแต่แมตช์ที่พีคครับคือแมตช์ต่อไปครับนั่นก็คือการที่ทีมชาติไทยเจอกับโปแลนด์เจ้าภาพนะครับเพื่อนๆคือแน่นอนการที่ทีมชาติไทยเจอกับโปแลนด์ก่อนหน้านี้เจอกันมาทีมชาติไทยก็ตกเป็นรองโปแลนด์มาโดยตลอดนะครับโดนเขาทุบ สามศูนย์ มาโดยตลอดแต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมครับทีมชาติไทยของเรารวมพลังแรงใจกันสู้ครับและสามารถเอาชนะโปแลนด์ไปได้ สามต่อสอง ครับดูจากสถิติแล้วเนี่ยทีมชาติไทยค่อนข้างที่จะ top form พอสมควรนะครับการโจมตีเรา หกสิบหก เลยทีเดียวเกมบล็อกเขา สิบสาม เรามีแค่ ห้า ก็จริงแต่ว่าเกมขุดครับเรา เจ็ดสิบห้า เราก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับผลงานรายบุคคลต้องบอกว่าวันนั้นอัชราพรคงยศหนูเพียวของเรานะครับพีคมากๆทำไป ยี่สิบสอง แต้มนะครับวิภวีสีทองทำไป สิบแปด แต้มซึ่งถือว่าสองคนนี้มีส่วนร่วมมากๆครับในการช่วยทีมชาติไทยเอาชนะโปแลนด์ไปได้ครับและนี่ก็เป็นจุดที่ทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นทำผลงานกลับมาได้ดีมากขึ้นนะครับแล้วหลังจากนั้นทีมชาติไทยก็ชนะสโลวีเนีย สามศูนย์ ชนะเกาหลี สามศูนย์ ชนะโคลัมเบีย สามศูนย์ เลยครับจบทัวร์นาเมนต์ทีมชาติไทยนะครับเป็นอันดับที่สี่ของกลุ่มนะครับซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะเราสามารถแซงเยอรมันขึ้นไปได้นะครับแล้วโปแลนด์นะแพ้ทีมชาติไทยแค่ทีมเดียวครับเขาเจออเมริกาชนะเขาเจออิตาลีชนะเขาเจอเยอรมันชนะทัวร์นาเมนต์นี้เขาแพ้แค่ทีมชาติไทยครับและเขาเป็นเจ้าภาพด้วยฮะโคตรเท่เลยต้องบอกว่าการชนะโปแลนด์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับของทีมชาติไทยของเราเนาะทีนี้ครับเราไปดูทัวร์นาเมนต์เอเชียนเกมที่เพิ่งผ่านมาเลยครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็แบกอาการล้ามาพอสมควรแล้วนะครับเพราะอย่างที่โอ๊คพูดไปนะครับก็แข่งมาหกสนามแล้วเพื่อนๆหกรายการแล้วครับพอมาทัวร์นาเมนต์เนี้ยค่อนข้างที่จะมีความล้าพอสมควรเพราะว่าเราบินกลับจากโปแลนด์มาเนี่ยได้พักเพียงแค่หนึ่งวันเองแล้วเราต้องบินไปเอเชียนเกมเลยครับที่จีนซึ่งมันเป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสกับนักกีฬานะแต่สุดท้ายครับนักกีฬาของเราก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคว้าเหรียญทองแดงมาได้ในเกมเมื่อวานที่เราเห็นกันนะครับชนะเวียดนามไปแบบว่าในมุมมองโอ๊กนะคนละคลาสเลยเพื่อนๆโอ๊กดูว่าทีมชาติไทยเหนือกว่าเวียดนามอยู่พอสมควรเลยเพราะฉะนั้นครับถือว่าผลงานของพวกเราเนี่ยก็เป็นไปตามมาตรฐานอาจจะมีบางเกมที่น่าเสียดายอย่างเจอญี่ปุ่นอย่างเจอจีนอะไรแบบนี้แต่โอ๊กมองว่าการได้เหรียญทองแดงไม่ใช่เรื่องที่แย่เลยครับและนี่ก็เป็นโมเมนต์ทั้งหมดของวอลเลย์บอลหญิงที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับส่วนวอลเลย์บอลชายก็มีโมเมนต์ที่โอ๊กประทับใจเหมือนกันนะครับนั่นก็คือการได้แชมป์ เอ วี ซี Challenger Cup ครับทีมชาติไทยของเราหลังจากได้โค้ชปาร์คมาคุมทีมนะครับผู้ชายของเราก็สามารถคว้าแชมป์ได้เหมือนกันครับยังจำวินาทีโมเมนต์ที่เราชนะบาเลน สามต่อศูนย์ ได้เลยนะครับตรงนั้นแอดเกือบร้องไห้หรือว่าร้องก็จำไม่ได้เหมือนกันนะแต่โอ๊ครู้สึกว่ามันเป็นโมเมนต์ที่เราได้ปลดปล่อยและเรามีความหวังกับวอลเลย์บอลชายมากๆเพื่อนๆทำให้เราเนี่ยเป็นตัวแทนไปแข่งใน เอฟ ไอ วี บี Challenger ครับถึงแม้ว่าจะแพ้กาตาร์ ไป สามต่อศูนย์ ในรายการนั้นนะ แต่ทีมชาติไทยของเราก็สู้ได้ดีสู้ได้สูสีมากๆนะครับ ก็คือเบียดกาตาร์มาตลอดนะเพื่อนถึงแม้ว่าจะแพ้แต่ว่าโอ๊คก็เห็นความหวังในวอลเลย์บอลชายครับ ต้องยอมรับเลยว่าพวกเราทำได้ดีจริงๆนะครับ และนี่ก็เป็นโมเมนต์ทั้งหมดที่โอ๊คนำมาฝากเพื่อนๆครับ โมเมนต์ความประทับใจของวอลเลย์บอลไทยทั้งชายและหญิงนะครับ มี ยู สิบเก้า ด้วยนะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าแหมสร้างความสุขให้กับพวกเราจริงๆครับสำหรับวงการวอลเลย์บอลนะครับ ก่อนจากกันไปก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาคมวอลเลย์บอล สตาฟโค้ชนักกีฬาทั้งหมดเลยนะครับ ที่สร้างความประทับใจให้กับพวกเราสร้างความสุขให้กับพี่น้องชาวไทยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เมื่อคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ และใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์สามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ